วันนี้ครับวันนี้ครับผม
มีไปไหนเอ่ย
ไปไหนกันบ้าง
ยังไม่มี plan เลยฮะแต่ว่าเมื่อวานเอาของขวัญไปให้แล้ว
เป็นอะไร มีของขวัญอะไรให้เขา
ให้กระเป๋าตังค์ฮะ
อ่า
ครับผม เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นกระเป๋าตังค์ที่พี่จอยใช้อยู่ฮะมันค่อนข้างจะเน่ามาก ใช่เรา ไม่ได้บอกฮะเอ้ยก็ต้องบอกว่าชอบแหละคือตามมารยาทคนให้ของขวัญเขาน่าบอกว่าชอบ
สังเกตอะไรเขาใช่ไหมเราอะไรเก็บรายละเอียด
ไม่ได้เก็บรายละเอียดเราแค่มันเน่าจนสังเกตได้คือกระเป๋าคือกระเป๋าอันเก่าของพี่จอยมันเก่ามากฮะ คือใครๆก็จะทักอะไรอย่างงี้ว่าแบบมัน
ตอนนี้เขาแกะใช้ยังคะ
ใช้แล้วครับก็เมื่อวานเอาไปให้เลยก็บังคับให้เปลี่ยนเลย
เหมือนบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นใบใหม่เขาเซอร์ไพรส์ไหมครับบอกว่าใบเก่ามันเน่าแล้วอะไรที่เราบอก
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากฮะก็ทิชชู่ติด <laughs> ก็ นั่นแหละก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆวันเกิด
กี่หลักได้คะ
อะไรนะฮะ
ประมาณกี่หลักได้คะกระเป๋าตังค์
ธรรมดา <laughs> ก็แบรนด์เนมแต่ว่าราคาไม่ได้สูงมากขนาดนั้น
หลังจากนี้จะมีไปปาร์ตี้กันไหมคะ
เดี๋ยวคงนัดกันกินข้าวอะฮะครับผม
เออสองคนไหมคะ
หลายคนต้องหลายคน
เออ
บอกวันนี้รีบไปงานพี่จอยหรือว่ายังไงเอ่ย
วันนี้เหรอฮะไม่ได้รีบวันนี้เราทำงานตั้งแต่เช้าแล้วพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ได้รีบ
แต่อเล็กเป็นคนแรก ๆ ที่อวยพรในอินสตาแกรมเลยนะ
ก็ใช่มั้งฮะยังไม่ได้นอน
เออ
ก็วันเกิด
เหมือนรออยากอวยพรคนแรกหรือเปล่า
คือจริงๆเล็กอวยพรก่อนหน้าไปแล้วเพราะเล็กเอาของขวัญไปให้แต่ว่าก็เรายังไม่ได้นอนไงเมื่อคืนก็เลยลง Happy Birthday ไปตอนเที่ยงคืน
เรารู้สึกไงบ้างคะมีตอบโต้อะไรบ้างพูดขอบคุณอะไรเราบ้างคะ
ก็มีขอบคุณครับก็ขอบคุณ ปกติอ่ะก็ไม่ได้อะไร
อย่างวันก่อนที่ช่องก็เหมือนทำเซอร์ไพรส์แบบว่าใส่หน้ากากเราทั้งสตูเลยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่ ใช ตลกมากก็เหมือนกับแฟนๆธีรนีเขานัดกันไปเซอร์ไพรส์พี่จอยฮะก็ใส่หน้ากากที่เป็นหน้าเล็ก
เออ
ไปแต่ว่าเล็กไม่ได้ว่าเล็กไม่ว่างคือตอนแรกเขาก็ชวนเล็กเหมือนกันน้องๆธีรนีก็ชวนเล็กเหมือนกันแต่ว่าพอดีติดงานก็เลยไม่ได้ไป
เสียดายไหมคะไม่ได้อยู่
ขอซับหน้าแป๊บนึงนะ อะไรนะครับ
สับก่อนสับก่อน
ห้าสี่สามสอง
เสียดายไหมคะเหมือนไม่ได้อยู่ในแบบเหตุการณ์เซอร์ไพรส์อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายไหมก็ ก็เสียดายนิดหน่อยเพราะว่ามันน่าสนุกดีไงแบบใส่หน้ากากไปเซอร์ไพรส์เราก็ถ้าเกิดว่าเราไปเราก็อยากจะใส่หน้ากากด้วยแล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเราไปอะไรเงี้ยก็น่าสนุกดี
เออ สรุปตอนนี้สถานะเลื่อนหรือยังคะ
เลื่อนเป็นอะไรฮะยังเหมือนเดิมก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนี่แหละครับ
ยังไม่ถึงขั้นแฟน
ไม่ได้เป็นแฟนใช่
ได้เจออะไรกันบ่อยมากขึ้น
ช่วงนี้ต้องเรียกว่าเจอกันน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเพราะว่าเราไม่ได้มีงานด้วยกันเยอะเหมือนก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยยังมีอยู่เจอกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เจอบ่อยก็แต่เวลาว่างเราก็จะมีนัดกินข้าวกวนๆของเราเหมือนเดิม
อย่างแฟนคลับแบบเรียกร้องให้แบบออก meeting คู่หรืออะไรอย่างงี้ก่อนหน้านี้จะมีเยอะ
meeting คู่ถ้าเกิดว่ายังมีแฟนคลับรักเราเหนียวแน่นขนาดนี้เราก็จะอยากมีทุกปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แต่ว่าเพิ่งจัดไปเมื่อเดือนสิงหามั้งฮะก็เลยยังไม่ได้มี plan ครั้งต่อไป
อย่างละครคู่กันอาจจะมี
ต้องรอเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีครับงานยังไม่มีเลย
อย่างเรื่อง meeting ก็คือเรียกร้องเข้ามาอยู่เรื่อย
ก็ ด้วยความที่มันเพิ่งผ่านไปเนาะก็ไม่กี่เดือน ก็ยังไม่ได้มีใครที่แบบโอ้ยจัด meeting เขาไม่มีใครจัดแบบทุกเดือนอะไรอย่างนี้หรอกก็นานๆมีทีก็ยังก็ดี
ๆอ่า อยากให้มีงานจ้างคู่กันบ้างไหมคะอเล็กเพราะแบบไม่ได้คู่กันเลย
ยินดีครับยินดีเรื่องอีเวนต์ยินดีอยู่แล้วครับผม
เออกับข่าวเรากับพี่จอยยังมีตลอดแต่มันไม่มีคู่จ้างมาเลยเหรอคะอเล็ก
<laughs> มีบ้างฮะมีบ้างแต่ว่าก็ต้องดูคิวกันไป
คิวไม่ตรงกัน
ใช่เพราะว่าทางพี่จอยเขาก็พิธีกรรายการหลายเรื่องหรืออะไรเงี้ยถ่ายละครอยู่เลยก็ยังมีละครอยู่อะไรเงี้ย
กลัวว่าถ้าไม่มีละครคู่กันจะแบบไม่ค่อยมีงานออกด้วยกันไหม
มันเป็นปกติครับแต่ว่าก็อย่างน้อยๆคือเราก็ไม่ได้หวังว่าเราเป็นคู่จิ้นกันเราจะต้องเป็นแบบโอ้ยเหนียวแบบเหนียวแน่นตลอดไปหรือว่าเป็นคู่จิ้นกันตลอดไปอะไรเงี้ยแต่ว่า เราว่า มิตรภาพความสัมพันธ์ที่เราได้กันจากการสนิทกันมันดีดีมากกว่าเราไม่ได้หวังว่าพอเป็นคู่จิ้นแล้วเอ้ยต้องมีอีเวนต์สิต้องมีละครสิต้องมีผลงานด้วยกันสิเราไม่ได้หวังแบบนั้น
อย่างพอไม่มีงานไม่มีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอะแฟนคลับน้อยลงไหม
น้อยลงไหมเล็กว่า ไม่น้อยลงเลยนะฮะอาจจะมีที่แบบพอไม่มีผลงานด้วยกันก็อาจจะแบบมีซาซาไปบ้างแต่ว่าพอมี ทุกวันนี้จะสังเกตพอมีแบบรูปคู่ มีคอมเมนต์ใน IG หรือว่ามีใครแซวเขาจะแบบมีแคปมาประจำอะไรอย่างนี้ ก็ยังถือว่ายังแฟนๆยังรักเราอยู่
เลยค่ะตอนนี้เห็นแบบฟิตหุ่นลดน้ำหนักกับเขาอยู่เหมือนกัน
ใกล้ลอยกระทง
มันอ้วนขึ้นหรือยังไงคะ
ใช่ครับเล็กไม่มีเหตุผลอื่นที่จะออกกำลังกายนอกจากลดความอ้วนครับผม
คือน้ำหนักมันขึ้นมาเยอะหรือยังไง
คือเล็กเป็นคนที่อ้วนง่ายผอมง่ายฮะพี่ๆจะเห็นเล็กแหละเล็กว่าพี่ๆถ้าเกิดสังเกตคงเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวเล็กก็อ้วนเอ๊ะเดี๋ยวเล็กก็ผอมอะไรอย่างงี้แล้วช่วงนี้ผอมหรืออ้วน
หอม
ปกติอะ
ช่วงนี้ผอม
ไม่อ้วน
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มแบบลดนิดนึงอะไรเงี้ยคือแต่ว่าช่วงเนี้ยละครมันเพิ่งปิดกล้องไปก็จะมีช่วงว่างเดือน2เดือนเนี้ยอยากจะฟิตหุ่น
ความตั้งใจอยากลงกี่โลครับ
อยากลงกิโลไม่ได้คิดนะแต่อยากลงให้เยอะที่สุด เราก็พยายามกินน้อยลงแล้วนะฮะกับออกกำลังกายเป็นประจำอะไรเงี้ย
คนทักหรือยังไงคะเสียเซลล์หรือยังไง
ไม่มีใครทักคือเรารู้ตัวเองดีที่สุดแหละว่าเราอ้วนขึ้นหรือผอมลงอะไรเงี้ยพอเราอ้วนอ่ะเวลาเรายิ้มมาแก้มมาแล้วเวลาเราแต่งใส่เสื้อผ้ามันจะไม่มั่นใจแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นขึ้นกับร่างกายของเราเพราะเราก็ต้องดูแลด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดแต่ว่าก็ ลดแบบ safe safe อะก็คือลดอาหารออกกำลังกายอะไรอย่างงี้
อยู่ในภาวะเครียดไหมเล็กเหมือน จิตตกอ่ะคนไม่ได้มองว่าเราอ้วนแต่เราคิดเองว่าเราอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว วิตกจริตใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ก็ความจริงก็เป็นใช่คนชอบบอกว่าอ้วนตรงไหนไม่ต้องลดหรอกแต่ว่า เฮ้ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้นี่เคยเห็นเล็กถอดเสื้อปะล่ะไม่เคยเราก็อยากลดให้แบบหุ่นดีๆหน่อย
ต่อไปอยากจะแบบให้น้ำหนักให้คงที่อะไรอย่างนี้ไหมแบบไม่อ้วนไม่ผอมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเล็กอ่ะพูดจริงๆเล็กลดความอ้วนมาตั้งแต่ประมาณ ปีหนึ่งอ่ะทุกวันนี้ก็ยังลดอยู่อะก็ยังรู้สึกว่าตัวเองต้องลดอยู่อะไรเงี้ย
มีแต่งตัวเองบ้างไหมคะ
เซ็งว่าแบบเอ้ย ถ้าเมื่อคืนไม่กินก็ดีสิอะไรเงี้ยตื่นมาเคยรู้สึกไหมฮะแบบ เฮ้ยตื่นมารู้สึกบวมมากไม่เมื่อคืนไม่น่ากินเลยอะไรเงี้ย
อ่ะอันนี้ใกล้ลอยกระทงแล้วจะไปกับใครลูก
ลอยกระทง ความจริงเป็นคนที่ชอบงานวัดมากพวกงานภูเขาทองหรืออะไรเงี้ยอยากไปมากแต่ว่า คนเยอะอย่างที่บอกว่าคนเยอะมากถ้าเราไปเนี่ยเราจะโดน ขอถ่ายรูปหรืออะไรบางทีมัน แล้วยิ่งคนเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็เลย ต้องดูก่อนว่าจะไปหรือไม่ไป
ยังไม่ได้ชวนพี่จอยหรือพี่ชอนจอยเราอะไรเงี้ยเนาะ
ยังไม่ได้ชวนกันเพราะว่าคนมันเยอะด้วยแหละ
โอเคนะโอเคค่ะ เชิญหน่อยค่ะ
ตอนนี้หนักมาก
เล่นซับหน้าเยอะๆถ่ายรูปก่อน
เนมจะขอโทษนะถ้าจะถอย